สวัสดีครับ นี่คือพุทราจีน พุทราช็อกโกแลตพันธุ์จินซือจ่าวนะครับ เป็นพันธุ์ใหม่ของสวน ออกลูกดกมากนะครับ ทางสวนที่ประเทศจีนการันตีนะครับ ว่าพันธุ์นี้ออกลูกดกมาก ก็ได้เวลานะครับ จะทยอยเข้าไปปลูกที่สวนนะครับ ก็มีแบ่งปันให้นะครับ นะแต่ไม่เยอะนะครับ พันธุ์นี้ ก็เดี๋ยวจะเอาไปลงที่สวน สวยงามมากนะครับ ต้นใบกำลังสวยเลยนะครับ แตกยอดสวยงามเป็นต้นใหญ่นะครับ สวยมากๆ แตกยอดสวยงามนะครับ พันธุ์แท้แน่นอนนะครับ น่าจะ มีที่เดียวนะครับ ในประเทศไทยที่มีพันธุ์นี้ นะครับนำเข้ามาโดยตรง สวยมากนะครับพันธุ์นี้ แตกช่อที่ได้ดีนะครับ ก็ จะได้เวลาทยอยลงไปที่สวนนะครับ วันนี้ก็จะ เอาไปปลูก ด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ มีเวลาก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ พันธุ์นี้ เป็นพันธุ์ที่ โอเคเลยนะครับ ส่วนตัวนะครับ ก็ออกลูกดกมาก ดกไม่ดกก็ดูนะครับ มีดอกแล้ว นะครับ พันธุ์นี้ออกลูกหน้าฝนนะครับ หน้าฝน เป็นพันธุ์ที่ยอดนิยมมาก นะครับ พันธุ์นี้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ